สวัสดีครับ ผมช่างกบนะครับ วันนี้จะมารีวิวการล้างเครื่องซักผ้า แอล จี ฝาบนนะครับ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ของทางร้านด้วยนะครับ ว่าเรารับล้างเครื่องซักผ้า ฝาบนนะครับ ทุกขนาดทุกยี่ห้อนะครับ ส่วนฝาหน้าเราไม่รับแล้วนะครับ อ่า การถอดก็ เหมือนในวิดีโอนะครับ เราก็ต้องถอดน็อตสองตัวด้านหน้าออกก่อนนะครับ แอล จี ก็จะอาจจะต้องใช้ครีมช่วยดึงนิดนึงนะครับ เพราะน็อตด้านหน้ามันออกยาก มันออกมาสุดแล้วมันมันจะดึงออกยากนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีน็อตด้านหลังอีกสองตัวนะครับ ก็ดูตามวิดีโอได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็หาอะไรพิงฝาด้านบนไว้นะครับ หรือว่าอาจจะมีอาจจะใช้ท่อค้ำไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีอะไรพิงไว้นะครับ นี่เราก็ถอดตัวครอบ ถังด้านบนนะครับ เพื่อจะทำการถอดถังตัวข้างในออกได้นะครับ ถ้าเราไม่ถอดฝาครอบตัวนี้มันออกไม่ได้นะครับ ถังด้านในมันจะติดนะครับ การถอดก็ จะลักษณะคล้ายกันนะครับ แอล จี Samsung ก็ลักษณะการถอดก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ก็จะมีน็อตล็อกแกน อ่า ล็อกใบพัดไว้นะครับ ล็อกใบพัดติดกับแกนไว้นะครับ ตัวนี้ก็หมุนออกธรรมดาครับ บางรุ่นก็จะออกง่าย บางรุ่นก็จะออกยากนะครับ ตัวที่เห็นในคลิปนี้คือออกง่ายแล้วนะครับ สำหรับบางเครื่องออกยากมากนะครับ การดึงใบพัดเหมือนกันนะครับ เครื่องนี้ก็ถือว่าดึงออกง่ายมากนะครับ ถ้าเป็นบางเครื่องนี้ดึงไม่ออกเลยนะครับ จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ แล้วก็ตัวล็อก อ่า ตัวล็อกตัวนี้นะครับ น็อตเบอร์สามสิบหกนี่ก็ บางเครื่องก็ออกยาก บางเครื่องก็ออกง่าย บางเครื่องต้องทำลายเลยนะครับ ถ้าทำลายก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกประมาณร้อยหนึ่งนะครับ เพื่อเปลี่ยนแหวน เอ้ย เพื่อเปลี่ยนน็อตตัวนี้นะครับ การดึงถังออกก็จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษคือตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหล็กดูดนะครับ ก็ใช้สำหรับ แอล จี ใช้เหล็กดูดสามขานะครับ สำหรับเครื่อง Samsung ก็อาจจะใช้สองขานะครับ มีขายทั่วไปนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาถูกลงมากตาม Lazada Shopee นะครับ ตัวนี้ ราคาน่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทถึงสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ อาจจะต้องมาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ บางทีมันใส่ มันใส่ขาแล้วมัน ไม่ล็อกขานะครับ อาจจะต้องตัดนิดหน่อยถึงจะใช้งานได้นะครับ เนี่ยถังด้านในนะครับ ดูความสกปรกของ ถังนะครับ เนี่ยมันก็จะมีคราบต่างๆติดอยู่แบบนี้นะครับ คราบสกปรกนะครับ ทั้งคราบตะกัน ทั้งคราบฝังแน่นต่างๆนะครับ ถังนี้ถือว่าเป็น สกปรกอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ ถ้าเจอตัวที่เยอะกว่านี้ก็จะติด หนาแน่นเลยนะครับ คนซักก็จะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นโคลนหรือว่ามีคราบอะไรหลุดออกมา อยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าสกปรกเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นเหมือนกันแต่อาจจะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็จะมีคราบสกปรกหลุดมาเป็นบางครั้งนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าความสกปรกของเครื่องนี้อยู่ในระดับกลางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ในการ ฉีดคราบสกปรกต่างๆออกนะครับ เห็นว่าเราจะทำการถอด ชิ้นส่วนเกือบทุกชิ้นนะครับ เพื่อทำการล้าง ให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ การล้างของทางร้านก็จะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้ สารเคมีตกค้างนะครับ เพราะว่า บางทีเราใช้สารเคมีอื่นๆมันจะ ตกค้างเป็นอันตรายต่อคนใช้ได้ แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อถังได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นพวกโซดาไฟนี่มันก็จะไปกัดถังกัด กากบาทของถังทำให้มันกร่อนได้ง่ายนะครับ พอเราถอดถึงข้างในมันก็จะจะล้างคราบสกปรกได้หมดนะครับ ส่วนถังตัวนี้เราก็ต้องถอดชิ้นส่วนออกเหมือนกันนะครับ เราไม่ได้ล้างแบบทั้งถังแบบนี้นะครับ เพราะว่ามัน คราบสกปรกมันจะฝังอยู่ด้านใน เดี๋ยวถอดดูก็จะเห็นนะครับ ร้านอยู่นครปฐมนะครับ สำหรับใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงสามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ใครต้องการติดต่อไปล้างที่บ้านนะครับ ก็ ต่อเข้ามาได้นะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวคุยกันทางไลน์นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับระยะระยะทางด้วยนะครับ นี่ครับคราบสกปรกมันก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เยอะเลยถ้าเราไม่ถอดนี่ ไม่สามารถล้างให้สะอาดได้นะครับ ต่อให้ใช้น้ำยา ระดับเทพแค่ไหนก็ตามนะครับ ไม่สามารถ สะอาดได้เท่าการ ถอดล้างในลักษณะนี้นะครับ การล้างเราก็จะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงในการดันคราบสกปรกต่างๆ ในสภาพถังข้างในนะครับ ถังอุ้มน้ำนะครับ หลังจากล้างเสร็จก็จะใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นี่ก็เป็นถัง ด้านนอกนะครับ ล้างด้านนอกเสร็จก็ล้างด้านในแบบนี้นะครับ ตรงนี้ครับ คราบตรงนี้ถ้าเราไม่ถอด มันไม่มีทางล้างออกหมดเลยนะครับ เราต้องถอดลักษณะนี้ครับ ครับ เราก็จะล้างจนสะอาดทุกชิ้นและประกอบเข้าที่เดิม แล้วก็ทำการทดลองใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันถอดล้างเองได้นะครับ ส่วนมากจะไม่รู้นะครับว่ามันถอดล้างเองได้ เราก็ล้างให้หมดนะครับ แล้วก็เราก็จะแนะนำว่าการถอดล้างฟิลเตอร์บ้างก็จะทำให้ถังสกปรกช้าลงนะครับ เมื่อเราถอดล้างเสร็จหมดทุกชิ้นเราก็ประกอบคืนตามเดิมนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบการใช้งาน แล้วก็ส่งงานให้ลูกค้านะครับ ทางร้านมีการซ่อมเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะดูแลว่า เครื่องใช้งานได้ปกติไหมหลังล้างนะครับ ก็ ถ้าใช้งานได้ปกติเราถึงส่งงานให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรก็ติดต่อทางไลน์ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าบริการกับทางร้านก็จะล้างให้สะอาดเอี่ยม เหมือนในคลิปนี้ทุกประการนะครับ โอเคครับ มีโอกาสก็ใช้บริการร้านได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พอแล้วต้องให้นะ